สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราตัวแทนกลุ่มสามจะมานำเสนอกลุ่มทอผ้าไหมตีนแดงที่บ้านคูบอนอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ครับ อันนี้เป็นผ้าไหมตีนแดงที่เป็นลายหางกระรอกนะครับ ที่คนนิยม
ค่ะ ที่นี่เป็นที่จำหน่ายนะคะผ้าไหมตีนแดงเอ่ออยู่จะอยู่ที่บ้านของคุณแม่ผินนะคะ ตำบลคูเมืองอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ต้องขอขอบคุณ เจ้าของบ้านที่ให้เราได้มาถ่ายทำบ้านคุณแม่ผินนะครับ
เออไหมเนี่ย
มดเนี่ยอันนี้ไหมจริงค่ะมดไหมตีนแดง
อ่าครับตอนนี้เราก็มาถึงกลุ่มนะครับ
มันมีฝ่ายมีแต่ไหม
เนี่ย
ทอ
อันนี้เป็นผ้าไหมจริงๆอ่ะเอานี้เรา
ผ้าไหมบ้านครู
แล้ว
ไปทอ
บอน
อันนู้นล่ะ
ต้นเลย
อันนู้นได้เหรอ
สาขาที่สองแล้วนะครับ
ได้เราก็ทำสองแบบสิคะมด
เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งนู้น ได้เลยนะครับ
ถ่ายถ่ายมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวเรามาดู
ผ้าไหมตีนแดงกันนะครับให้คุณบุญนำมานำเสนอต่อนะครับ ถามเลยครับ
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมมาจาก
กลุ่ม
วิไลชุมชนนะครับ
ได้ริเริ่มกลุ่มมาตั้งแต่ช่วงไหนครับ ในการทอผ้า
โอ้ยแต่ แต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
โอ้สี่สิบเจ็ด
อืมนานเหมือนกันนะครับสิบกว่าปีเนาะ
นานแล้วหลายปีแล้ว จ้ะ
ได้เริ่มทำมาจาก จำนวนกี่คนครับ อยู่นี่
ที่แรกมันตั้งกลุ่มกัน
สมาชิกแม่บ้าน
สมาชิก
สมาชิก สี่สิบ
สี่สิบกว่า
กว่า
ครัวเรือน
ครัวเรือน
สี่สิบ
ถือว่านานนะครับ
โอ้แสดงว่าบ้านคูบอนนี่ก็ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่อยู่นะ สี่สิบกว่าครัวเรือน
อันตั้งมาโดนและหลายหลายปีแล้ว
หลายปี
แต่ก่อนเขาก็อันมันเฮ็ดอยู่นำกันได้อยู่ในกลุ่ม